เฮ้ย วันนี้อากาศดีจังเลย แต่ต้องไปรับหยิบเพื่อนสนิทบ้านนั่นอีก บ้านก็จนเหม็นกลิ่นสาบควายจริงๆ เฮ้ยอ๋อวันนี้พ่อแม่ฉันไม่อยู่ ไปเที่ยวดีกว่า กระเป๋าพร้อม ไปโรงเรียนดีกว่า โอ้ย ใกล้จะถึงบ้านนี้นั่นแล้ว เปลี่ยนเลนก่อน เปลี่ยนเลน เราค่อมเลนนะเนี่ย มายังเนี่ย มาเร็ว เหม็นจังวะ
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาเร็วๆ ทำไมเหม็นจังวะ บ้านอะไรเนี่ย บ้านหรืออะไรกันวะเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้วลงมา
นี่แกฉันซื้อกระเป๋ามาใหม่ด้วยสวยไหม
โอ้โห ทำไมสวยจังวะ สวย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  ไปเข้าโรงเรียนกัน
ไป
แกเลิกเรียนแล้วไปโรงอาหารกัน
ไปไป
เออแกนั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยวฉันไปซื้อของให้
ได้ได้
เอาอะไร
พิซซ่าพิซซ่าแก
อ๋อพิซซ่านะ โอเค ฉันเอาให้ แอบมาเข้าห้องน้ำแป๊บนึง เจอแน่ อยากกินพิซซ่าเหรอ เจอแน่ ไปดีกว่า นี่คือพิซซ่าที่เป็นหน้าที่แกแพ้ บอกเลยอย่างสูงนะ ก็คือเข้าโรงพยาบาล แต่คงไม่ถึงขั้นนั้นหรอก ไปดีกว่า ลืมซื้อของ เอาเป็นขนมแล้วกัน มาแล้วแกมาแล้ว อ่ะ
ขอบคุณนะแก
<laughs> เจอแน่ อร่อยจังเลย
โอ๊ยคันนะโอ๊ยโอ๊ย
แกเป็นอะไร
ฉันก็ไม่รู้ฉันแพ้อะไรอ่ะโอ๊ย
อุ้ยเฮ้ย ไปไหน ไปไหน สมน้ำหน้า โอ้ยนัดไปที่โรงเรียนเนี่ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย นานแล้วนะเนี่ย
โอ๊ยปวดขาเราขอโทษนะเราเดินมา
ฮะ เดินมาเหรอ เออขึ้นรถมา ขึ้นรถมา สายแล้วเนี่ย ร้านคงปิดก่อนแล้วมั้ง แกไปเร็ว คลับกำลังเปิดอยู่เนี่ย อุ้ยดีใจจังเลย คลับเปิดมาทันเวลาพอดี ไปเร็วไปเร็วแก
โอ๊ยแกจะมาผับกันทำไมอ่ะเรายังกันเด็กกันอยู่เลยนะ
โอ๊ยบ้าหรือเปล่า ถ้าแกป๊อตเนี่ย แกก็กลับบ้านไปเลยไป ชิวๆ โอ้ยจะมากลัวอะไร สงสัยพ่อแม่บังคับมั้ง โอ้ยน่าเบื่อ ไปหาผู้ชายดีกว่า
นี่มันก็เช้าแล้วนะ ทำไมเพื่อนถึงยังไม่มารับเราเนี่ย มาตามเลยดีกว่า เฮ้ยแก แกคงเมามากเลยสินะ แล้วแกไปแต่งหน้ามาเหรอ
เออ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 เมื่อวานฉันดื่มหนักไปหน่อยอะขอโทษนะ นั้นแกไปโรงเรียนเองได้ไหมอะฉันไปไม่ไหวอะขอโทษนะโอ้ยขอหลับต่อดีกว่า
สภาพ
โอ้ยผอเรียกอีกอะไรนักหนาเนี่ย มาก็สายแล้ววันนี้ ว่าไงคะผอ
ที่เธอมารยาทไม่งามอย่างเงี้ย
เมื่อวานเธอกินเหล้ามาใช่ไหม
แล้วดูชุดสิ
สูบบุหรี่อีก
และชุดเนี่ยใครให้ใส่แบบนี้ ผิดกฎโรงเรียน
เออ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 ขอโทษค่ะ
ฉันไล่ออก
<laughs> ไม่นะแม่รู้แม่ด่าตายแน่เลยอ่ะโอ้ย <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่แกวันนี้ฉันไม่ได้กลับกับแกนะ วันนี้ฉันไปทำงานเสริมอ่ะ
นี่แกฟ้องครูมาใช่ไหม
ใช่เพราะแกทำผิดกฎโรงเรียนไง
โอ้ฉันโดนไล่ออกเลยเนี่ยรู้ไหม
อ้าว
โอ้ยกลับบ้านดีกว่าไม่มีแรงเรียนละโอ้ยน่าเบื่อ อุตส่าห์ออกรถใหม่ มาเพื่อมาโรงเรียนวันนี้โดนไล่ออกเนี่ยโอ้ย